คำเตือนวิดีโอนี้มีการเล่นกับไฟถ้าอยากจะเล่นตามโปรดระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง <laughs> แน่นอนครับเปิดหัวมาอย่างนี้เพราะวันนี้ผมไปเจออีกหนึ่งวิธีการเล่นสนุกกับไฟมาครับผมสามารถสร้างกองไฟบรรลัยกัลป์ได้ด้วยเครื่องมือช่างครับมันจะทำได้จริงหรือเปล่าเรามาพิสูจน์กันครับ ว้าว เพื่อเพื่อเพื่อ ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้มีการเล่นกับไฟถ้าอยากจะเล่นตามจริงๆโปรดระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเพราะถ้าเกิดพลาดไปอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับเรื่องที่ผมจะมาพิสูจน์ในวันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นวิดีโอที่ฮิตมากๆใน Tiktok ครับมียอดวิวใน Tiktok ถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ ยี่สิบเจ็ด ล้านเลยนะแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่แบบว่าเฟี้ยวหรือว่าตื่นตาตื่นใจน่าดูนะครับคนถึงได้ดูเยอะขนาดนั้นเนาะอันดับแรกเราไปดูวิดีโอที่ผมเจอมาก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาทำอย่างไรครับไปอ่านี่ครับเอาประแจนี่เป็นกลมๆนะครับเอามาใส่ลงไปในเทียนแค่นั้นครับครอบลงฟื้บหูไฟพุ่งอ่ะนี่คนนี้ก็คือเขาดูแล้วก็ลองทำตามเหมือนผมนั่นแหละครับอ่าแล้วก็ลองดูแล้วกันว่ามันได้ไหมก่อนเนาะอ่าเพื่อเขาทำบ้างครับเอาไฟลงคู่แล้วก็ฟู วูวูวู ว้าว เฮ้ย ว้าวได้จริงครับคือมันน่าตื่นเต้นตรงที่ไอ้กลมๆที่เป็นเอาไว้ไขน็อตประแจแหวนไหมใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดประแจปกติอย่างนี้เขาเรียกประแจปากตายใช่ไหมถ้าประแจกลมๆประแจเออประมาณนั้นแหละครับหวังว่าจะถูกนะน่าตื่นเต้นตรงที่ประแจแหวนพอแล้วใส่ลงไปปุ๊บกองไฟมันแบบมันพุ่งขึ้นไปข้างบนอ่ะมันมันแปลกๆอ่ะทำไมมันถึงแบบใหญ่ขึ้นได้นะเออตรงนี้น่าสงสัยมากเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนครับมีทางเดียวที่เราจะรู้ได้ครับคือเราต้องมาพิสูจน์กันไงครับแน่นอนครับเทียนผมเตรียมมาโอ้โหเล็กเหลือเกินเดี๋ยวไปหาไซส์ใหญ่หน่อยดีกว่านะครับจะได้มาใส่กับประแจแหวนของเราได้นะครับอ่ามาเรามาพิสูจน์กันดูดีกว่าครับว่ามันทำได้แบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับอ่าโอเคมาดูกันเลยดีกว่านะครับขั้นแรกครับเราก็ต้องหาประแจแหวนที่มันเล็กกว่าเทียนตรงนี้นิดนึงเข้าใจใช่ไหมคือถ้าเกิดมันใหญ่เกินไปครับเวลาใส่ไปมันก็แบบ มันจะไม่กินเทียนนะที่ในวิดีโอที่เมื่อกี้เราดูก็คือเขาเอาที่มันเล็กกว่านิดนึงครับแล้วก็เผาไฟไปด้วยระหว่างที่จุดไฟนะแล้วเวลาลงไปปุ๊บมันก็จะกินเนื้อเทียนรอบๆตรงเนี้ยพร้อมกับไฟฟุกประกายขึ้นมามันจะเป็นแบบนั้นนะครับเหมือนอย่างเนี้ยนะผมคิดว่ากำลังพอดีเลยนี่อ่านะครับแบบว่าอีกนิดเดียวก็จะลงไปได้ครับอย่าเอาเล็กเกินนะเหมือนอย่างเนี้ยคือเบอร์สิบห้ากำลังพอดีครับสมมติว่าเอาลงมาอีกเบอร์สิบสองแล้วกันนี่อ่ะสิบสองนี่เล็กเกินเห็นไหมมันยังเหลืออีกเยอะอันนี้อาจจะยากหน่อยนะผมว่าน่าจะต้องประมาณนี้น่าจะกำลังพอดีนะนี่จากการวิเคราะห์จากคลิปวิดีโอนะยังไม่ได้ลองทำเหมือนกันนะครับอ่ามาลองดูกันนะครับอ่าแล้วทีนี้เขาว่าให้เผาไอ้เจ้าประแจแหวนนี้ด้วยนะครับก็เผากับไฟมันเองนี่แหละใช่ไหมจะไปเผาอะไรอื่นให้ยากทำไมอ่าน่าจะพอได้แล้วเริ่มดำมาแล้วครับอ่ามาเรามาดูกันครับว่าถ้าผมกดลงไปที่ตัวเทียนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับไฟจะลุกประกายขึ้นมาเป็นเปลวเพลิงขั้นสูงสุดแบบนั้นหรือเปล่านะครับมาดูกันเลยครับพร้อมนะไป อืดไม่ลงเออ ไม่ลงครับ <laughs> สงสัยจะเล็กมากเกินไปอีกเหรอนี่เล็กมากเกินไปเหรอครับ <laughs> โอ้นี่ขนาดประแจแหวนผมดำหมดแล้วนะเอาใหม่อีกรอบใหม่อีกรอบอาจจะเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นเมื่อกี้นะครับมาอีกทีอีกที
A few minutes later.
อ่ะมาลองดูใหม่นะครับเฮ้ยจุ๊บหนึ่งสองสามเออ นะครับนะครับคือมันก็เป็นน้ำตาเทียนหยดแบบว่านี่หยดดำๆเต็มเลยครับแต่นะครับมันเป็นแบบ ฟูฟ้า มันไม่เป็นแบบนั้นเลยครับ <laughs> อะไรครับเฮ้ยเฮ้ยอ่ะหรือว่าจะเป็นอย่างนี้เรามาวิเคราะห์วิดีโอดูกันใหม่ดีกว่านะครับอ่ะตอนที่ฉากหลังผู้ชายทำไปนะครับนี่สังเกตครับเขาใช้เหมือนเป็นปืนแก๊สนะครับลนลนที่หัวไฟก่อนไม่แน่นะครับจังหวะที่ลนไฟเนี่ยแก๊สของปืนไฟนั่นน่ะมันอาจจะอยู่ที่หัวของประแจแหวนของเราครับพอใส่ลงไปมันก็เลยฟูเงินขึ้นมาก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้คือเราจุดกับเทียนโดยตรงเลยมันก็เลยไม่ได้ไม่แน่นะอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องใช้ปืนยิงแก๊สอะที่ว่าจากกระป๋องอย่างนั้นนะมาเผาที่หัวของประแจแหวนนี้จึงจะทำแบบนั้นได้คิดว่านะครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับมาครับมันอาจจะต้องใช้ปืนแก๊สแบบนี้ครับถึงจะใช้ได้นี่ นี่อาจจะต้องเป็นแบบนี้นะครับถึงจะใช้ได้นะมาเรามาลองดูกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคลองดูครับ ไหนอ่ะ เออเผาขนาดนี้แล้วก็ไม่เห็นได้เลย เราจะต้องทำจนกว่าจะได้ครับไม่งั้นไม่ยอมครับอ่าเอามาอีกที่อันนี้เป็นเป็นตัวที่เล็กลงนะครับ อ่ะลองดู วืบวืบวืบอุ้ยมีลุ้นมีลุ้นวู้ ว้าวเห็นไหม ได้จนได้ครับ อ่าใช่ครับแสดงว่าเราต้องเผาให้นานๆหน่อยแล้วประแจต้องเล็กหน่อยเมื่อกี้ใหญ่เกินไม่ได้ครับเผานานขนาดไหนครับนี่ครับดูดิครับหัวประแจแหวนของเราเป็นเหมือนสีลุ้งๆเลยอ่ะอ่าคือต้องเผาขนาดนี้เลยนะครับถึงจะได้นะก่อนหน้านี้ที่ทำคืออาจจะเผาน้อยเกินไปอ่าเห็นนะแต่ออกมาก็ได้จริงๆครับอยู่ที่วิธีการทำต้องทำให้ถูกต้องนะครับอ่ะเผื่อเพื่อนๆดูไม่ทันเราไปดูแบบ slow motion กันครับ นั่นแหละครับอย่างที่เห็นนะครับถือว่าค่อนข้างอันตรายนะครับและตอนนี้ประแจแหวนก็เริ่มร้อนมาเรื่อยๆนะครับนี่ตรงนี้ผมจับที่มือผมเนี่ยอุ่นๆอยู่นะครับแล้วก็ถ้าไปจับประมาณกลางๆหน่อยตรงนี้อุ้ยร้อนเลยครับมันเริ่มวิ่งมามันมาช้าหน่อยแต่มันมาแล้วครับร้อนร้อนแล้วไม่ไหวแล้วครับอ่าอ่าอ่าและเห็นไหมทำได้จริงๆครับ อ่ะตรงนี้เราดูอีกทีดูจากมุมบนนะครับผมเริ่มมีการตั้งข้อสงสัยและเดาว่ามันที่ทำได้อาจจะเป็นเพราะแบบนี้เดี๋ยวลองดูจากมุมนี้อาจจะเห็นชัดกว่านะครับอ่ะลองดูใหม่อีกรอบนะครับ อันเล็กลงคราวนี้ครับเพราะว่ามันเล็กลงแล้วไง อ่ะดูนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เห็นไหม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 อ่า โอ้ร้อนร้อนร้อนวู้วู้โอ้ ร้อนมือเนี่ยแหละครับสิ่งที่ผมบอกครับคือการเล่นกับไฟมันควรต้องระมัดระวังครับไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้ยังไงล่ะครับนี่โอ้โหดูสภาพเทียนของเรา <laughs> อ่าการทดลองครั้งสุดท้ายเมื่อกี้ตอบข้อสงสัยของผมได้นะครับอันนี้คือผมใช้การเดาของผมเองนะมันไม่ได้มีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับอะไรนะครับเท่าที่มองและเดาด้วยสายตานะครับอันดับแรกเลยคือหนึ่งเราใช้แก๊สกระป๋องแบบนี้ครับพ่นลงไปผมคิดว่าการที่ใช้แก๊สตรงเนี้ยบางทีนะบางทีเท่านั้นนะครับมันอาจจะยังมีตัวแก๊สเนี่ยหลงเหลืออยู่รอบๆเหมือนอย่างตรงเนี้ยครับมันยังร้อนอยู่ที่ประแจงร้อนอยู่เลยครับยิ่งอันเล็กนี่โอ้โหอันเล็กนี่ร้อนทั้งอันเลย <laughs> ตอนนี้ทำมันยังไม่ร้อนเหมือนความร้อนมันค่อยวิ่งมานะแต่เมื่อเมื่อเราเผาเสร็จแล้วอ่ะน่าจะยังพอมีแก๊สหลงเหลืออยู่รอบๆนี้บ้างเล็กน้อยนะไม่ได้มากนะบวกกับเวลาเราสวมลงไปในเทียนเนี่ยเวลาเราจุดเทียนแล้วใช่ไหมครับตรงขั้วของเชือกอะที่มันติดกับตรงตัวเทียนทั้งหมดเราอ่ะมันจะเป็นน้ำตาเทียนใช่ไหมเป็นน้ำน้ำแบบเหลวๆเลยนะไม่ใช่น้ำตาเทียนแข็งๆแบบนี้นะเป็นน้ำเหลวๆนะครับพอเวลาเราสวมลงไปครับทั้งแก๊สเอยหรือว่าน้ำตาเทียนที่มันจะต้องโดนแล้วมันกระเซ็นออกมามันพาไฟมาด้วยนะครับลงมาปุ๊บทั้งแก๊สทั้งน้ำตาเทียนแบบมันก็กระจายออกมาเพื่อนเราสังเกตดูดีๆครับไฟที่เกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นไฟที่เหมือนติดกับอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะเดาว่าเป็นน้ำตาเทียนแล้วมันก็จะพุ่งลงล่างหมดเลยอ่ะดูกันช้าๆชัดๆอีกทีทั้งสองครั้งนะครับอ่ะ เห็นไหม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  เห็นไหมครับเหมือนที่ผมบอกไหมครับเวลาติดไฟปุ๊บเหมือนเป็นไฟที่วิ่งลงข้างล่างครับไม่ใช่ไฟที่แบบจุดแล้วแบบขึ้นอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบตัวฐานของไฟอ่ะมันฟื้บมันก็วิ่งลงล่างอย่างนี้ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับผมเดาว่าน่าจะต้องเป็นน้ำตาเทียนที่เป็นน้ำนั่นแหละนะบวกๆกันเข้าไปก็เลยเป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นอย่างนี้ครับไฟลุกฟูขึ้นมาเลยเฮ้ยแต่อย่าลืมนะครับการเล่นกับไฟเกิดอุบัติเหตุได้เสมอครับนี่เหมือนคำเตือนที่ผมเขียนอยู่ข้างล่างตรงนี้เห็นไหมครับผมขึ้นคำเตือนไว้ตลอดวิดีโอนี้เพื่อเตือนใจเพื่อนๆนะครับว่าถ้าอยากเล่นต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเห็นไหมครับเมื่อกี้ถ้าเกิดมันล้มไปบนกองผ้ากองหนังสือกองกระดาษอะไรอย่างเงี้ยบ้านไหม้นะครับอันตรายมากนะครับแล้วก็ที่มือของเราด้วยครับจริงๆควรจะต้องใส่ถุงมือกันร้อนครับแต่ถุงมือกันร้อนอันเก่าของผมมัน เสียไปไม่เสียอะไรหรอกแมวมันฉี่ใส่แล้วมันล้างไม่ออกกลิ่นเหม็นมากก็เลยทิ้งไปแล้วยังไม่ได้ซื้อใหม่นะครับวันนี้ก็เลยเกือบโดนไฟลวกมือเลยนี่ขาดไม่ได้จริงๆนะอย่างนี้ผมต้องไปหาซื้อมาใหม่นะครับเพื่อนๆก็เช่นกันนะครับถ้าอยากจะเล่นอะไรแบบนี้นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับใส่เครื่องมือป้องกันให้พร้อมมีสติตลอดเวลาเคลียร์ที่ข้างๆให้พร้อมครับเหมือนของผมเนี่ยโต๊ะมันอยู่ห่างกับทุกสิ่งทุกอย่างครับต่อให้ไฟล้มมาไม่โต๊ะก็ไม่เป็นไรครับมันยังอยู่ไกลจากของอย่างอื่นนะครับยังไงถ้าเอาไปเล่นกันขอให้มีสตินะครับมันไม่ได้อันตรายมากถึงขนาดที่เล่นไม่ได้แต่ก็อันตรายพอสมควรมันอาจจะมีโอกาสที่เราตกใจแล้วเหวี่ยงเทียนไปแล้วเข้าตาเพื่อนอะไรเงี้ยนึกออกไหมอ่ะสมมติว่าเนี่ยกล้องหรือว่าที่เพื่อนๆดูอยู่เนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยคือเพื่อนที่นั่งดูอยู่นะสมมติว่าผมทำแบบเออพอไฟลุกตกใจเว้ยปัดไปอย่างนี้ครับเทียนทั้งหมดไปเข้าหน้าเพื่อนอย่างนี้อ่ะมันก็เกิดอันตรายได้ถูกไหมครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าการเล่นกับไฟยังไงก็มีโอกาสเกิดอันตรายเสมอครับแต่ที่ดีก็อย่าไปเล่นมันเลยดูเอาเฉยๆขำๆพอเนาะเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่ผมมาพิสูจน์ในวันนี้นะครับว่าเราสามารถทำเปลวไฟบรรลัยกัลป์จากเครื่องมือช่างหรือว่าประแจแหวนนี้ได้หรือเปล่าคำตอบนั้นก็คือเป็นความจริงครับวูวาวูวาเลยสุดยอดนั่นแหละครับอะไรที่มันตื่นเต้นแบบนี้ครับผมรู้ว่าเพื่อนๆชอบครับและเพื่อนๆก็อาจจะเจอเยอะแยะมากมายครับยังไงถ้าใครเจอเรื่องอะไรแบบนี้ส่งมาแท็กมาบอกมาทางไหนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะจับมาพิสูจน์เป็นวิดีโอแบบนี้เพื่อนๆดูกันจะจะชัดๆเน้นๆเต็มสองตาไม่มีเฟกไม่มีตัดต่อเลยนะครับได้ผลแบบไหนก็บอกแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมามือเกือบไปแล้วเมื่อกี้ผมตกใจแบบมันร้อนมากเลยครับไอ้ประแจเนี่ยพูดยังร้อนอยู่เลยอันเล็กเนี่ยคือมันร้อนขึ้นมาครับโอ้ยไม่ไหวร้อนอะไรครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับเกือบไปแล้วมือเรายิ่งต้องใช้เป็นประจำด้วยเนี่ยอืม อืม